สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ขุดแม่น้ำสร้างบ้าน 50 ไร่ให้ภรรยา แอ๊ด คาราบาวทำเจ้าสัวอึ้งหาจากไหนเข้าบัญชีปีละ1,000 ล้าน ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานิตยสารฟรอปภาษาไทยได้ขึ้นปกเป็นแอ๊ด คาราบาวโดยมีคำโปรยมีข้อความว่า The Richest Musician ยืนยงโอภากุลคนจนผู้ยิ่งใหญ่สู่อาณาจักรคาราบาวแดงหมื่นล้านและเมื่อดูมูลค่าหุ้นที่แอดถือครองในบริษัทคาราบาวแดงหรือ CBG ข้อมูลณวันที่ 15 ธันวาคม 2560 มีมูลค่าประมาณ 5,700 ล้านบาทถือเป็นนักร้องเพื่อชีวิตในตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับยืนยงโอภากุลหรือที่รู้จักกันอย่างดีในชื่อแอ๊ด คาราบาวเป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตหัวหน้าวงคาราบาว นอกจากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วยังเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญจนนิตยสารมหาเศรษฐีชื่อดังอย่างฟอร์บส์จับแอ๊ด คาราบาวขึ้นปกชูเป็นศิลปินนักร้องที่ร่ำรวยที่สุดของไทยจากคนจนผู้ยิ่งใหญ่สู่อาณาจักรคาราบาวแดงหมื่นล้านซึ่งดูแล้วชีวิตมีแต่การทำงานและเชื่อว่าน้อยคนจะเคยได้เห็นภรรยาของน้าแอดลินจงโอภากุลภรรยาสุดสวยของน้าแอดอย่างแน่นอนที่ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน3คนเป็นหญิง2คนคือลูกสาวคนโตนิชาโอภากุลและลูกสาวคนเล็กนัชชาโอภากุลและลูกชายอีกหนึ่งคนคือร้อยตำรวจโทวรมันโอภากุลสำหรับน้าแอดนั้นเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2497 โดยพื้นเพเป็นคนตำบลท่าพี่เลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรชายฝาแฝดคนเล็กครอบครัวมีอาชีพค้าขายของที่ตลาดเมืองสุพรรณบุรีเริ่มต้นการศึกษาในระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัดสุวรรณภูมิระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกันนสูตรศึกษาลัยจากนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นแอดตัดสินใจบินเดี่ยวมาพร้อมกับรถส่งไปรษณีย์เพื่อเข้ามาศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่อุเทนถวายและบินไปเรียนต่อระดับปริญญาที่ประเทศฟิลิปปินส์สมัยเรียนร่วมก่อตั้งวงคาราบาวกับกีรติพรหมสาขาณสกลนครหรือเขียวคาราบาวเพื่อนสมัยเรียนที่ฟิลิปปินส์
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก treeswet.info
ขอบคุณครับ